ทำไมคะ สตาร์ทไหมลองสตาร์ทไหมคะทำไมคะท่อแตก
แตก
ลูกค้าแจ้งว่าอะไรนะคะอันเนี้ย
ยกไม่ขึ้น
อะไรยกไม่ขึ้นคะไฮดรอลิก
ใช่
นี่เจอกันนะคะ
ไม่ต้องสืบหรอกแตกรั่ว
สามสิบเก้า
เต็มเลย อืม
โอเค มันอาจจะเกี่ยวกับอาอายุการใช้งานด้วยเนาะนานเกินไป นี่
ปั่นนาก็ยกไม่ขึ้นปั่นไปอย่างนั้นนะ
<laughs> โอเค
ยกก็ต้องนานก่อนจะขึ้นนะ
เออ